สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่ผมอีกครั้งครับ OverBoot ครับ แล้วก็นี่คือเกม Mario Kart 8 นะครับ โอ้ในคลิปก่อนนะฮะ เพื่อนๆบอกว่า เอออยากฟังผมบ่นเออพูดอะไรก็ได้ แล้วก็อยากดูเกมนี้กันด้วย โอเคครับ ในวันนี้เราก็จะมาเล่น Mario Kart ครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เล่นคนเดียวนะครับ แล้วก็ไม่เล่นกับคนอื่น แต่เรามาเล่นกับคนไทยด้วยกันเองครับ อ่ะเราจะเข้าห้องของคุณลูกี้นะครับ มา เอ่อตัวละครที่เราใช้นะครับ เราก็จะใช้ลุยจิเหมือนเดิมแล้วกัน ผมถนัดแค่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเอง โอเค อ่าสำหรับเพื่อนๆนะฮะ ผมมีข่าวดีจะมาบอกนะครับ ก็คือว่าผมได้แผ่นเกมจำนวนหนึ่ง แล้วก็ได้เครื่องเกมของเพื่อนมาด้วย เออ ก็คราวนี้ก็จะสามารถเล่นเกมใหม่ๆได้ แต่ทีนี้ <laughs> คือผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่เลย อ่า ตอนนี้เราดูอยู่นะครับว่าตอนนี้เขากำลังแข่งกันอยู่ครับ เป็นแข่งอยู่กี่คนเนี่ย น่าจะมีอยู่ประมาณห้าคนหรือหกคนนี่แหละ อืม คือกลุ่มคนไทยคนนี้นะครับ เขาค่อนข้างเล่นกันบ่อย ก็เป็นกลุ่มประจำเลย เขาก็จะทักแชทมาในไลน์นี่แหละ ผมก็มันเด้งขึ้นผมเข้ามาดู แล้วก็เข้ามาจอยกับเขา อ่า รู้สึกห้องนี้จะมีอากิระอยู่นะ เดี๋ยวนะ อากิระอยู่ไหนอะนี่ลูกอ่ะนี่ไงอากิระ อ่า อากิระอยู่ที่ห้าตะกี้ อืม ก็เป็นคนไทยหมดเลยนะครับในห้องนี้ ก็คงมาเล่นแบบส่งท้าย เดี๋ยว Nintendo Switch จะออกมาแล้วใช่ไหมอ่า ก็จะออกมาแล้วในเดือนมีนาคมนะครับ อืม ก็คงมาเล่นกัน ก่อนที่จะบอกลาเจ้าเครื่อง วียู แต่สำหรับผมนั้นยังครับ ยังคงไม่ได้เล่นเร็วๆนี้แน่นอน เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าเรื่องของงบ เอ่อ ไม่มีสปอนเซอร์ อ่า แล้วก็นั่นแหละหลายๆอย่างครับทำให้ผมนั้นไม่พร้อมที่จะเล่นในวันแรกๆ แต่อาจจะได้เห็น เอ่อ คนรอบข้างผมนะ อย่างเช่น เอ่อ แอดวินนะครับ น่าจะรู้ๆกันอยู่ว่าเขานั้นน่าจะ pre-order ไปไว้นะครับสำหรับร้านของในประเทศไทย จะมีร้านหิ้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เล็งอยู่ไว้ว่าเพื่อนผมนั้นจะไปญี่ปุ่น ก็คือโนไม้แหละ โนไม้จะไปญี่ปุ่น อ่า ในวันเสาร์นี้ อืม ก็เราน่าจะลงกันวันนี้เลยนะ ผมคิดว่าผมจะลงมาเลี้ยวค้าวันเสาร์นี่แหละ อืม ก็โนไม้จะไปวันเสาร์ก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กี่วันไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ผมเอาตัวละครของผมไว้ทางซ้ายมือเนี่ย เพราะว่าอยากรู้ว่ามันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เพราะผมก็กลัวอยู่เหมือนกัน ไม่งั้นช่องผมมันจะออกแนวแบบติดลบหน่อย ก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ยวางไว้ก่อน ไม่งั้นมันจะแย่ โอเคครับ งั้นเรามาดูกันในรอบนี้ฮะ เราก็จะสุ่มด่านนะครับ อ๋อ ตอนนี้ยังมีอยู่ทั้งหมดหกคนนะครับ ก็ที่รู้จักกันดีนะครับ ก็ก็จะมีอากิระนะครับ แล้วก็มีคุณลูกี้ครับ ลูกี้นี่จะเป็น เออ น่าจะเป็นแอดมินเลิฟนินนะครับ ในกลุ่มของ Nintendo แล้วก็มีคุณยามาคู นี่คนนี้เขาเคยเล่น Super Smash กับผมนะ แล้วก็ลงแข่งด้วย แล้วก็มีคุณเต้ อืม เราเพิ่งเคยเห็นกับเขานี่แหละ <laughs> อ่ะ โอเค เลือกด่านครบแล้วนะครับ มา มาดูกันแล้วว่า คือพวกเขาเล่นเก่งมากครับสำหรับเกม Mario Kart คือผมแบบเทียบไม่ติดเลย งั้นเราจะเล่นกันมาสักสี่ด่านแล้วกันนะครับ อืม อ่า มีลูกี้นะครับ อากิระ วาชิบากิ อ่า อ่านนี้หรือเปล่า คุณเต้นะฮะ แล้วก็มีคู่แม่ก็คือยามาคูแม่ แล้วก็ผมครับ ผมเป็นคนที่หก มา มาเริ่มกันเลย มาดู step การเล่นนะครับของคนไทยนะครับ มา มาพุ่งไปแล้ว เออใช่ ผมจะบอกอย่างหนึ่งก็คือเกมใหม่ที่ผมได้มาเนี่ย แหม่อยากดูกันใช่ไหมล่ะ ก็จะมี Bayonetta สอง นะครับ อ่า แล้วก็มี Xenoblade Chronicle X นี่เกมนี้บอกเลยเด็ดมาก แต่ว่าผมลบ save ไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวไม่ไม่รู้ว่ามันมันยังอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะเปิดดูอยู่เหมือนกัน คิดว่าอาจจะไปเล่นเครื่องเพื่อนก็ได้ถ้าเกิด save มันอยู่นะ เพราะว่าผมอยากเล่นใหม่ เพราะว่า save เก่าของผมเนี่ยมันมันดูเหมือนแบบว่าเข้าไปปุ๊บมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอ่ะ นอกจากว่าจะไปนั่งฟาร์มของแล้วก็ไปตบบอสทำ damage ให้มันเป็นหลักล้าน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อะไรอย่างนี้คุยแต่ star เว้ยมาลุยเลย ลัดลัดทางมาเลยด่านนี้ครับมันวิ่งทั้งหมดเจ็ดรอบ เพราะว่าด่านมันนิดเดียวเองอืมมันจะมีดาวอีกอันนึง มาไปไหนอุ้ยถูกกระสุนมาไปเลยไปเลย อ่าขึ้นมาที่สามนะครับ มาต่อที่เรื่องของแผ่นเกมกันดีกว่า ก็แผ่นเกมนะครับ ก็เหมือนว่าเพื่อนผมเนี่ยเขาจะมีตัวเนี่ย ตัวเกมนะครับ ซึ่งเป็นแบบ digital download อืม ก็สามารถเล่นได้ ถ้าถามว่ามีโฟโต้เฟรมไหม มี <laughs> มี เออ ซึ่งผมคิดว่าผมคงมีอะไรลงเยอะมากอ่ะ เพราะว่าเครื่องเกมยูจะส่วนใหญ่แล้วจะเพื่อนๆจะไม่มี เอ้ยไม่ดิเพื่อนเพื่อนๆเนี่ยจะ search ไม่เห็นแน่นอน เพราะว่าเกมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะไม่รู้จัก อืม อ้าวที่สามเฉยเลย โอเคครับสำหรับรอบแรกได้ที่สามนะครับ พูดอย่างเดียวเลยรอบนี้ ก็มีหลายเกมมาก อืม บอกเลย น่าจะเซอร์ไพรส์ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบเคอร์บี้นะครับ จะมีเคอร์บี้อยู่ภาคหนึ่งครับ ซึ่งเป็น Exclusive เลย ลงเฉพาะภาค เอ้ย ลงเฉพาะเครื่อง วียู เท่านั้นเองทำไมวันนี้พูดผิดบ่อยจัง อ่า แต่มันเป็นเคอร์บี้ที่แบบไม่ได้ มันไม่ได้ดูดล่างอะรู้สึกชื่อ ชื่ออะไรนะ เกี่ยวกับ ก็คือการบังคับมันเนี่ย มันจะใช้ปากกาครับ แล้วก็ให้ตัวเคอร์บี้เนี่ยมันจะหมุนหมุนกลมๆไปเรื่อยแล้วก็ไหลไปตามทาง อืม ผมก็ไม่รู้ว่า gameplay ของมันเนี่ยจะสนุกยังไงบ้าง ก็ ก็อยากให้มาดูพร้อมกันนะครับ เราก็จะเล่นกันสดๆ จริงๆแล้วผมอยากเล่นอะไรที่แบบ ไม่ไม่ไม่อยากให้มันมีเนื้อเรื่องอ่ะผมอยากเล่น gameplay มันนะ อย่างเช่นเอ่อ Bayonetta เนี่ยผมเคยเล่น demo มาก่อนอืมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องผมยังไม่ไม่ค่อยอินเท่าไหร่เพราะว่าอะไรหรอเพราะว่าภาคแรกเราไม่มีเออเราก็งงดิเฮ้ยมันมันคุยกันเรื่องอะไรวะคือยังยังไงผมจะต้องไปหาภาคแรกมาเล่นก่อนไม่งั้นผมจะไม่รู้เนื้อเรื่องของมัน ถามว่าเอ้ยเราจำเป็นว่าจะต้องรู้ เราต้องรู้ของภาคสองไหมเออตรงตรงนี้แหละทำให้ผมแบบว่าคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดเราจะทำ Bayonetta สองลงเนี่ย เราจะต้องอ่านเนื้อเรื่องไหมผมอยากโชว์ gameplay ซะมากกว่าเพราะว่าเกมมันแบบสุดยอดมากอ่ะเพราะอะไร จำใครเคยใครรู้จักเกม NieR ไหมครับ NieR Automata ไอเกมนี้เนี่ย ซึ่งจะลงในเครื่อง พี เอส สี่ ไม่นานไม่นานนี้ก็คือน่าจะเป็นวันเสาร์นี้แหละเออก็คือวันที่เราลงคลิปเอ้ยหรือลงวันศุกร์วะ ก็ไอเกมนี้เนี่ยมันจะมีค่ายเกมที่ชื่อว่า Platinum นะครับ Platinum เนี่ยเขาเป็นคน ทำ Bayonetta แล้วก็ เขาก็ไปทำเกมนี้อ่ะเออแล้วผมก็ดูแอนิเมชันของ NieR เนี่ยกับ Bayonetta ลงก็ Bayonetta เนี่ยกับ NieR เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันมากคือเรื่องของเอ่อ ยังไงดีแอนิเมชันอ่ะคือแบบมันชัดเจนมาก Bayonetta เนี่ยตอนหลบปุ๊บมันจะ slow motion จะหยุดเวลาแต่ว่า NieR เนี่ย NieR มันจะ หลบด้านข้างแล้วแบบเหมือนแวบหายไปเลย ซึ่งความแตกต่างมันต่างกันเยอะแต่ว่าตัวละครนี่แบบเด่นชัดมาก คือเรื่องของเกมนี่แบบ Bayonetta ผมว่า หยุดเวลาผมชอบมากอยากได้ให้ดูมากเลย โอเคตอนนี้ขึ้นมาที่หนึ่งอ้าวเวงเอาชนขอบไม่เป็นไรขึ้นมาใหม่ นี่แบบคุยไปเล่นไปรู้สึกว่า สมาธิแบบไม่ค่อยมีแต่ว่าโผล่มาอีกทีอ้าวเฮ้ยรอบสองแล้วเหรอวะ เออ นะคุณเต้เต้อยู่ที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอมีสมาธิกับเก็บอุ้ยลงทราย เดี๋ยวนะพอมีสมาธิปุ๊บแม่งเริ่มสติแตกนะไม่รู้เพราะว่าเราอยู่ที่สองเราก็กลัวที่สามมันจะแซงไงเฮ้ยไอเต่าไอเต่ามามาเล็งเล็งนี่นี่นี่อุ้ยโอ้เลยเลย นี่อีกทีนึงนี่มีดอกสองอ้าวเฮ้ยเฮ้ยครูแมนครูแมนยา อ่าที่หนึ่งละ มาพูดเรื่องอะไรกันต่อดี Nintendo Switch นะครับเออ ใครที่จะซื้อ ผมว่าแนะนำว่าให้ซื้อเลยนะครับจะมีเกมเออ Zelda ใช่ไหม Zelda ผมว่าทุกคนน่าจะต้องได้ลองกัน แล้วก็มีเอ่อ One Two Switch เกมนี้ผมว่าเป็นเกมแนวปาร์ตี้ที่เราต้องมีเพื่อนอ่ะน่าจะเล่นสนุกกว่า ประมาณสัก สองถึงสี่ คนกำลังดีเลย แล้วก็เกม Super Smash Pokken นี่ต้องดูกันต่อไปนะครับและใครที่ถามว่าหรือสงสัยนะครับว่าเออแล้วเกม Pokemon จะลง เต่าฟ้าไอเกม Pokemon เนี่ยมันจะลง Nintendo Switch หรือเปล่าอืม ข้อสันนิษฐานผมนะก็คือว่าไอ Pokemon เนี่ยมันจะชอบลงช่วงท้ายๆเครื่องอ่ะ เอ้ย ตายช่วงท้ายเครื่องอย่างเช่นเอ่อ วียู อย่างเงี้ยมันจะลงเกม Pokemon นะครับก็คือ Pokken Tournament ใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้มันเคยลงอ้าวเฮ้ย อ้าว ตัดหน้าเฉยเลย อะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ลอยมาต่อหน้าต่อตา โอ้ลูกี้ โอ้โห เล่นเก่งมากเลยอะเล่นเก่งจริงๆ ก็ไอโปเกมอนเนี่ย มันเครื่อง WiiU เนี่ยมันจะมีอีกเกมหนึ่งก่อน Pokken นะครับ โปเกมอนจะมีโปเกมอนซึ่งมีชื่อว่าชื่อว่าโปเกมอน Rumble U ใครที่เคยเล่นเกมของเครื่อง three ds นะครับ ก็น่าจะรู้นะครับว่ามันเป็นเกมเนี่ยยังไง ก็ลักษณะอย่างนั้นเลยเป็นเกมฟรีนะครับ ก็แค่เอาโปเกมอนมาชนกัน แล้วก็มีการจับ แล้วก็มีเกาะให้เลือก เออ ตรงนั้นแหละ นั่นคือเกมนั้น ซึ่งต้นแบบเนี่ยมันมาจากโปเกมอน Rumble U ใครที่เล่นเกมโปเกมอนเกมนี้มันจะเป็นตัวโปเกมอนตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ตะลุยตามด่าน แล้วก็ชนชนออกท่า ซึ่งโปเกมอน Rumble เนี่ยมันมันลงในช่วงต้นๆของ วียู แล้วมั้ง หรือกลางๆนี่แหละ ซึ่งมันมีเกมโปเกมอนอยู่ในเครื่องเกม WiiU นั่นเอง และข้อสันนิษฐานอื่นๆล่ะ ก็คือก่อนที่มีเครื่อง WiiU เนี่ย มันจะมีเครื่อง Wii ใช่ไหม มีเครื่อง Wii เครื่อง Wii เนี่ยมันมีเอ่อโปเกมอน Revolution อ่า จะเป็นแบบ สาม ดี เคยเห็นป่ะ ก่อนที่จะมี Revolution เนี่ย ก็จะมีเอ่อโปเกมอน Stadium ลงบนเครื่องของ GameCube หรือว่า Nintendo หกสิบสี่ เออมันก็จะเป็นสามมิติไง ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมันจะลงเกมในแนวเนี้ยเป็นแบบสามมิติลงบนเครื่องเกม Nintendo Switch เนี่ย มันก็ไม่แปลกนะ แต่ Nintendo Switch มันก็ไม่ มันก็ไม่ มันก็ไม่คอนโซลจ๋านะ มันก็ออกแนวแบบพกพาด้วย handheld ด้วยใช่ไหมอ่า มันก็จะมีความเป็นไปได้ว่าโปเกมอนน่าจะลง น่าจะลงอยู่แล้วแหละ แต่น่าจะไม่ใช่ภาคหลัก เพราะภาคหลักมัน มันอยู่ในเกมพกพาจ๋าอยู่เลย เพราะว่ามันอยู่ในโปเกมอน Sun Moon ใช่ไหมมันก็ มันก็หลังคนที่เล่นเกมเครื่องเกม three ds ใช่ไหมล่ะ เออ ตรงนี้แหละทำให้ผมคิดว่าถ้ามันจะลงมันก็น่าจะลงช่วงท้ายๆ แน่นอนว่าซื้อมาน่าจะมีโปเกมอนอยู่แล้วแหละ ไม่ช้าก็เร็ว มันต้องมีแน่นอน อย่างที่บอกนะครับว่าโปเกมอนจะลงเครื่อง Nintendo Switch ไหม ผมว่ามันก็ลงแหละ ก็ต้องอดทนรอหน่อย ถ้าเพื่อนๆไม่รีบ หรือว่ารอโปเกมอน ผมว่ารอดีกว่า เป็นผมผมก็รอครับ แต่ผมเนี่ยผมไม่รอโปเกมอนนะ ผมจะซื้อเครื่อง Nintendo Switch ก็ต่อเมื่อ Xenoblade สอง ออก หรือว่าจะเป็น Splatoon สอง ออก นั่นคือเกมที่ผมอยากเล่น มีอยู่แค่นี้ มีแค่สองเกม อาร์ม อาร์มก็อยากเล่นนะ แต่ผมว่าน่าจะมีคนอยากทำเยอะมาก ผมไปดูในรายชื่อเกี่ยวกับเกมที่ติดลิขสิทธิ์อะของเครื่อง Nintendo Switch นะครับ จะมีอยู่แค่สองเกม ก็จะมี Zelda นะ จะมี Zelda เกมหนึ่ง Splatoon น่าจะติดแหละ อีกเกมนึงผมจำไม่ได้ว่าเกมอะไร อ๋อ แล้วก็เรื่องของ Mario นะครับ Mario Kart เนี่ย Mario Kart 8 นะครับ คือคลิปก่อนผมผมผมพูดผิดนะครับ คือผมไปจำชื่อว่า Deluxe จริงๆมันไม่ใช่ครับ มันเป็นชื่อว่า Mario Kart 8 Deluxe นะครับ เออ ผมขอแก้หน่อย ขอโทษด้วยที่บอกคำผิดๆ แล้วก็แถม ดี แอล ซี ทั้งหมดเลย ก็จะมี อ๋อ เราสามารถถือไอเทมได้ถึง สอง ชิ้นนะครับ นี่คือน่าจะมีอะไรที่ก่อกวนเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีเพิ่มไอเทมใหม่ขึ้นมา ตอนนี้ก็ได้เห็ดมา หมึกอะไร ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งครับ นำโด่งเลยหรือเปล่า ต้องดูข้างหลังนะเนี่ย ไม่มีเลยครับ ไม่โผล่มาเลย อุ้ยกล้วยเกือบแล้ว เกือบแล้ว พุ่งนี้เลย นี่รัดไปเลย ชนขอบไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย มาเห็นแล้ว เห็นแล้ว มาโห ตามมาตึมเลย พวกนี้เขาเล่นเก่งนะเนี่ยเขาน่าจะเล่นเยอะกว่าผมด้วยซ้ำ เอ้ยเต่าฟ้าเต่าฟ้าทำไงดีเนี่ย อืมมาโหกระดองเอ้ยกระดองเขียวยังอยู่ หายไปเลยครับข้างหลังข้างหลังไม่เห็นเลย นี่ผมยังคิดอยู่นะว่าเราซื้อแผ่น Mario Kart แปด มาเล่นได้ไม่กี่ครั้งเองอะยังเล่นไม่คุ้มเลยนะเนี่ยเรื่องเสียดายก็คือว่าผมกดซื้อ ดี แอล ซี ไปด้วยครับรวมห้าร้อยได้อะ แต่สิ่งที่เรายังไม่ลองกันเลยครับสำหรับเกม Mario Kart นะครับคือเรายังไม่ลองเล่นกันแบบสองร้อยซีซีเออตรงนี้เนี่ยมัน มันเร็วมากแต่ตอนนี้คือเราเล่นกันแบบหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะเพราะซึ่งเป็นแบบมาตรฐานเลย เฮ้ยที่หนึ่งป่าวะ อ้าวที่หนึ่งครับเรียบร้อย รอบที่ชนะแฮะ โอเคงั้นมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ จริงๆผมต้องแปะไอ้ตัวนี้ไว้นะเผื่อใครรำคาญอ่ะเพราะว่าไม่งั้นผมจะโดนลิขสิทธิ์แล้วก็โดนปิดช่องไอ้ตัวนี้น่ากลัวมากน่ากลัวจริงๆเพราะเรื่องลิขสิทธิ์มันแรงนะครับสำหรับ Nintendo เขาไม่อนุญาต อ้าวสมมุติว่าถ้าเกิดผมลงไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งการเออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนมีโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วผมไม่ได้นะคือโฆษณาตรงนี้มันจะไปเข้า Nintendo หมดเลยคือผมไม่ได้ อีกอย่างผมก็จะเสี่ยงโดนด้วย เมื่อพูดถึงการทำรายได้แล้วนะครับผมคิดว่าผมอยากทำเกมแนวอื่นบ้างหรือว่าเครื่องอื่นบ้างนะอย่างเช่นพวกเกมคอมนะครับแล้วก็เกมมือถือซึ่งเกมคอมเนี่ยผมเล็งๆไว้อยู่ว่าอยากเล่น Minecraft อยากเล่น ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับบน Steam แล้วก็มี Ultimate Marvel Capcom สาม มี Naruto โอ้โห Dragon Ball โคตรชอบเลยอย่างเงี้ยเอ้ยแต่แต่ Minecraft นี่คืออีกต่างหากหนึ่งแต่ Minecraft คิดว่าน่าจะเล่น Pixelmon แหละอืมเพราะว่ามันมันเกี่ยวกับ Pokemon ใช่ไหมล่ะแต่เนี้ยผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับ Pixelmon เลยใครที่มีความรู้นะครับเออแนะนำผมหน่อยผมควรจะทำยังไงแต่ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นมันได้ครับรู้ว่ารู้ว่าทำไมคือแรมผมมันไม่พอมันคอมผมมันกากมากกากจริงๆก็อยากหาเกมอื่นๆบ้างนะที่สามารถลงบนช่องผมได้ โอ้ นัวมากเลยตรงนี้เยอะเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวปาไปโดนไหมอืมไม่โดนแฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่สามนะครับตอนนี้ เออถ้าเกิดถามผมว่าแล้วเกมใหม่ เออพี่บูธจะลงวันไหน <laughs> ไม่ต้องถามนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือผมก็รอเวลาว่างเหมือนกันครับ ช่วงเวลานั้นผมคงอยากเล่นแบบเงียบๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยค่อยมาลงเพราะว่าอย่างแรกคือฝีมือ อย่างเช่นอย่างเช่น Bayonetta อย่างเงี้ยแน่นอนครับว่าผมจะต้องลง เอ้ยผมจะต้องเริ่มเล่นจากการเล่นยากสุด คือมันจะมีง่ายปานกลางยากใช่ไหมผมต้องเลือกเล่นยากสุดเอ้ยทำไมพี่เล่นยากสุดล่ะก็ผมอยากเล่นยากๆเนี่ยแหละอยากเล่นนานๆแบบว่าดูท้าทายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมชอบอะไรแบบยากๆนานๆถ้าเกิดเล่นให้เพื่อนๆดูเนี่ยผมผมคงเล่นแบบยากแหละมันจะดูแบบเออว่ะเกมมันยาก ถ้าเป็นแบบ normal ผมว่าใครๆก็น่าจะผ่านกันง่ายๆ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกมออกแนวปาร์ตี้หน่อยนะ ผมว่าน่าจะลงได้สบายๆอ่ะ แต่ว่าจะต้องมีกล้องด้วยให้เห็นตัวผมแซงเลยเฮ้ย เต่าลอยข้างหน้าเลย เฮ้ย อื้อหือ เต็มเต็มหลังเลย เฮ้ย ที่หกแล้วเฮ้ย เฮ้ย รอบสุดท้ายเราจะแพ้ไม่ได้นะ แต่มีข้อหนึ่งนะครับทำให้ผมนั้นค่อนข้างจะกังวลอยู่เหมือนกันก็คือการลงเกมใหม่ เมื่อลงเกมใหม่ปุ๊บเนี่ย กลุ่มคนที่เขาจะมาดูเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่มาดูผมจริงๆ แต่ว่าไม่ดูที่ตัวคลิป ก็คือคนที่มาดูตัวคลิปเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ดู Pokemon อย่างเดียว จริงไหมอืม ตรงนี้แหละทำให้ผมค่อนข้างว่า เอ้ย คุ้มไหมถ้าเกิดเราลงไป part หนึ่งแล้วจะต้องลงให้จบโดยที่ไม่มีคนดูเลย อ่า โอ้ยโอ้ยกระดองมาจากไหนเนี่ย อากิระ อากิระเอ้ย ใครเนี่ย วาชิ อืม เฮ้ย หมวกเคอร์บี้ด้วยอ่ะ โอ้ย เจ๋งเจ๋งเป็นตัวละครมีใช่ไหม จังหวะนี้แหละ เราต้องชนะ ขอที่ห้าก็ยังดี พุ่งรัวๆ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ที่ห้า โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็จบลงแล้วนะครับ ก็เราก็จะมาบ่นกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า ก็มีเรื่องอะไรมาพูดคุยครับ ผมก็จะคุยผ่านเจ้า Mario Kart ตัวนี้แล้วกันนะครับ หรืออาจจะไปพูดคุยในเกมอื่นกันบ้าง อืม จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากให้ Mario Kart เนี่ยเป็นเกมที่ดูน่าเบื่อนะครับ เพราะว่ามันขับรถอย่างเดียวใช่ไหม ก็พยายามจะพูดมีหลายเรื่องให้อยากพูดคุยกัน ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็ถามมาได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาหยิบยกแล้วก็มาตอบคำถามในคลิปหน้า เออ เจ๋งดีไหมอืม โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ